ฟกัสผิดที่บางคนไปมองผิดที่บางคนมาตามแบบนะบางคนมาตามปุ๊บนะครับตามปุ๊บใช่อยู่ครับนะใช่อยู่คือบางคนเนาะนะครับสิว่าจังไหนมันเป็นดวงหรือจังไหนผมก็บ่รู้ล่ะนะครับคือก่อนหน้านี้แตกมาแบบเออแตกคักแตกแน่แตกชั่ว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 นะครับแตกต่อเนื่องกันมานะครับพอมาหอดนะครับพอมาหอด พอมาหอดมือเข้าไปตามนะครับนะมันหลุดก็มีนะครับบางคนหลุดแล้วแล้วหลุดทีเดียวคือแบบคือหยุดเลยนะ หลุดทีเดียวคือหยุดเลยนะเออหยุดทีเดียวว่าไปต่อก็มี สีให้ดีต้องอ่าต้องเอาหลานน้อยมาด้วยจะได้ปังๆนะ <laughs> นะถามว่ามาได้บอมาได้ครับนะหลานน้อยคุณแม่มาได้นะแต่จะไม่แต่ผมจะไม่ได้อยู่สภาพนี้นะ <laughs> นะเมื่อนึงก็สิอุ้มลูกนะครับเมื่อนึงก็สิโซ่เหล็ก โอ้ยเมื่อยนะเมาแค่เมาก็เมื่อยแล้วพี่น้อง ฟันสามใครชอบนะใครชอบเลขสามพิมพ์ขึ้นมา อายุเดือนเกิดพอดีนะครับนะต้องจัดแล้วสามอะไร สามอะไรขอคนละหนึ่งคู่ ขอคนละหนึ่งคู่ทุกคนชอบสามอะไรพิมพ์ขึ้นมานะไม่มีจำกัดนะครับคือเลขสามมันก็มีเยอะนะ ก็ไล่ไปสามศูนย์นะครับสามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามสามจน จนฮอดสามเก้านะครับนะแล้วก็ไล่กลับมานะครับไล่กลับมาโอ้เยอะนะครับใครชอบสามอะไรพิมพ์ขึ้นมาให้หน่อย สวัสดีคุณพิพัฒน์นะครับ ฟันสามนะครับต่อไปเราไปดูชุดตัวเจาะกันเลยนะครับฟันสามเจาะด้วยชุดนี้ครับ นะชุดตัวเจาะเชื่อว่าทุกคนนะครับหลายๆท่านก็น่าจะเห็นกันแล้วแหละนะครับเห็นกันแล้วละนะครับเนาะเออเพราะว่านะครับเลข ตัว นะครับเลขตัวเจาะก็ ให้เห็นเยอะแล้วนะครับก่อนหน้านี้ก็อาจจะเห็นนะอาจจะเห็นเยอะแล้วนะครับเห็นได้หลายแล้วนะครับนะ เดี๋ยวให้ผมอธิบายนิดนึงนะครับสำหรับเลขคู่แรกนะครับเจ็ดสาม เลขคู่แรกนะครับเจ็ดสามตัวนี้นะครับเจ็ดสามชุดนี้คู่นี้นะครับจะเป็นเลขตัวเปิด นะครับเจ็ดสามจะเป็นเลขตัวเปิดต่อมานะครับคือเลขก่อนดังสามหกนะครับไม่รู้ตอนนี้ดังหรือไม่ดังตอนนี้ไม่รู้นะครับเนาะอ่าเจ็ดสามนะครับเจ็ดสามเป็นเลขตัวเปิดนะครับสามหกเป็นเลขก่อนดังส่วนสามห้านะครับสามห้าเนี่ยอัดอัดไว้จะโดนแล้วนะครับเนาะอันไว้อันไว้นะครับนะอ่า นะอันไว้มาให้ทุกคนนะครับผมนะไม่รู้ว่าดังหรือไม่ดังนะ ไอ้เลขสามคู่นี้ถ้าใครรู้นะครับตัวไหนดังสุดก็พิมพ์ขึ้นมาได้นะครับหรือถ้าท่านใดนะครับ ชอบเลขคู่ไหนนะครับในนี้ก็พิมพ์ขึ้นมาได้นะครับเนาะพิมพ์เลขตามด้วยคำว่าดังหรือคำว่า ชอบนะครับพิมพ์ตัวเลขนะสามคู่นี้นะครับสามคู่นี้คู่ไหนก็ได้นะครับนะพิมพ์ขึ้นมาแล้วตามด้วยคำว่าดังหรือคำว่าชอบนะครับเนาะ อ่า นะแต่มันแน่นอนอยู่แล้วครับวันนี้มันก็เออ ก็ต้องมีแน่นะครับ วันนี้จุดธูปไหมคะหรือจุดพรุ่งนี้เช้าจุดไปแล้วครับเลขธูปจุดไปแล้วนะจ๊ะ อ่าเลขธูปจุดไปแล้วนะครับผม อ่าเจ็ดสามสามหกสามห้านะครับต่อไปเราไปดูเลขหมัดเดียวกัน อ่าต่อไปเราไปดูเลขหมัดเดียวกันดีกว่าเนาะนะครับ อ่าต่อไปเราไปดูเลขหมัดเดียวกันดีกว่านะครับหลังจากจบจากเลขหมัดเดียวนะครับจะ เป็นเลขสามตัวนะครับเนาะเมื่อนี้นะครับผู้ใดมา บอกเลยครับ คุ้มครับคุ้มสุดคุ้มนะ นะครับอ่ะ เลขอะไรทุกคนจ๋าเห็นแบบแบบเลขอย่างพี่น้อง อ่าเลขอะไรหมัดเดียวนะครับตัวแดงๆนี้จะเป็นเลขหมัดเดียวนะทุกคนนะเลขตัวแดงๆนี้จะเป็นเลขหมัดเดียวนะครับ เลขอะไรจ๊ะ เลขอะไรทุกคนเลขหมัดเดียวนะครับหมัดเดียวคือเลข อ่าหมัดเดียวคือเลข ตัวนี้นะครับอ่าเลขสวยจ้านะครับผมเนาะ หมัดเดียวนะครับหมัดเดียวสี่แปดนะครับถ้าเรากลับเล่นก็จะเป็นแปดสี่นะครับเชียงรายอั้นแล้วค่ะสามหกสาม สามห้านะ เอ้าพลาดนะครับ <laughs> พลาดพลาดเลขทูบใช่ไหม <laughs> นะใครรอถึงท้ายไลฟ์สดเดี๋ยวผมย้อนหลังให้เนาะอ่านะเดี๋ยวย้อนหลังให้ดีกว่า ชอบมากนะครับสามห้าจัดไปครับอ่ะหมัดเดียวนะครับสี่แปดแปดสี่เนาะถ้ากลับเล่นก็จะสี่อ่าถ้ากลับเล่นก็จะแปดสี่นะครับต่อไปนะครับต่อไปเราไปดูเลขสามตัวกันดีกว่านะครับสามตัวรัฐบาลตามนี้เลยนะครับ ท่านใดที่นะครับสำหรับท่านใดเนาะที่ต้องการเลขสายด่วนรัฐบาลงวดนี้นะครับสายด่วนงวดนี้จิ้มลิงก์ด้านล่างตรงนี้แล้วแจ้งแอดมินเข้าไปรอในกลุ่มได้เลยนะครับเนาะ เดี๋ยวแอดมินนะครับพอถึงเวลาประมาณสี่ทุ่มกว่าๆนะครับเดี๋ยวแอดมินเขาจะส่งเลขสายด่วนให้ นะครับ อ่าขอเลขทูบนะครับคุณแม่ละเอียดได้ครับคุณแม่ อ่ะ แคปได้แคปนะครับแคปไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเนาะจดเอานะครับเลือกเฉพาะ เลือกเฉพาะตัวที่เราชอบนะครับทุกคนนะ เลือกเฉพาะตัวที่เข้ามานะครับถูกใจตัวไหนพิมพ์ขึ้นมานะครับ อ่าจวดจวดพี่น้องจ้านะครับ เข้ามานะครับ อ่าตามนี้นะครับเลขสามตัวก็เก้าสองแปดนะครับนับหนึ่งถึงห้าปิดแนวทางซองแดงนะครับต่อไปเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวผมเอาเลขทูปให้ดูนะครับนับหนึ่งนับสองนับสามนับสี่นับห้านะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับ โอเค อ่าแล้วก็นะครับสำหรับเลขทูปไม่ไม่โชว์ดีกว่าเนาะนะครับเดี๋ยวผมบอกเลยดีกว่านะครับสำหรับเลขทูปนะครับสี่ สี่ สามสี่นะครับ เลขทูปสี่สามสี่จ้าทุกคน ทันไหมทันไหม เลขทูปนะครับสี่สามสี่ครับ อ่า สี่สามสี่ครับ สี่สามสี่นะ คือคือมันมันเป็นอะไรที่ผมไม่ได้ตั้งใจนะผมไม่ได้ตั้งใจที่จะให้แบบมันมันคือมันเป็นเลขทูปนะครับอันนี้ไม่มีใครกำหนดได้อยู่แล้วนะครับเลขทูปนะครับเป็นอย่างที่เขาแบบกำหนดยากนะครับสี่สามสี่แน่นอนคือเลขสามมันมาอีกแล้วนะครับ งวดนี้ฟันสามนะครับก็จะมีเจ็ดสามนะไล่มาตั้งแต่เลขเจ็ดสามก่อนดังก็ ก่อนดังก็สามหกนะครับแล้วก็สามห้า นะครับสามห้ายังไม่พอนะจุดเลขทูปก็ยังมีเลขสามมาอีกก็ยังมีสี่สามสี่อีก นะครับเนาะไม่แน่นะครับสำหรับเลขสามนะมันเป็น นะเอาเป็นว่าใครชอบนะใครชอบเลขสามเหมือนผมนะครับก็ติดติดไว้ได้ก็ดีนะครับติดไว้หน่อยก็ดีนะครับสำหรับเลขสามก็มีให้นะมีมีให้ตามเยอะนะครับเนาะก็จะเน้นนักไปที่เลข